สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเก็บคลิปเอ้ยเก็บเห็ดจากคลิปที่แล้วค่ะ จะต่ออีกคลิปใหม่เนาะค่ะพี่น้องสวัสดีจ้าไปค่ะพี่น้องเก็บเห็ดเดินบ้านคือเก่าละจ้ะเริ่มจากทางนี้เนาะพี่น้องตรงนี้เก็บมาเลยทางพุ่นจ้าวันนี้ก็จะไปเรื่อยๆค่ะ พี่น้องจ้าไปจนเข้าป่าพุ่นแล้วจ้ะแต่ว่ามื้อนี้จะเก็บเริ่มจากนี่เห็ดผึ้งแม่มดจ้าเห็ดผึ้งแม่มดนี่กรุบๆดีๆเด้อค่ะพี่น้องจ้าขอตัดขาก่อนจ้ะนี่นี่เห็ดผึ้งแม่มดดอกน้อยๆจ้ะเพิ่นบ่ใหญ่พี่น้องเพิ่นกระแดง <laughs> เลยซ้ำนี่พี่น้องจ้ะไปเรื่อยๆจ้าเมื่อวานเหยียบเห็ดผึ้งหวานตัดหญ้าเหยียบเห็ดผึ้งหวานพี่น้องเอ้ยเสียดายว่าซั่นอุ้ยย่างกายเห็ดเก็บเห็ดแม่มดอยู่นี่อันนี้เห็ดผึ้งหวานจ้ะอุ้ยแม่มด <laughs> อยู่ใต้หญ้าเลยจ้ะเนี่ยจ้ะดอกกำลังพอกินเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวนี้เห็ดผึ้งหวานออกดีดีพี่น้องแต่ก่อนบ่เห็นปานนี้เด้อค่ะปีที่แล้วก็ปีนี้เลยค่ะจะเห็นเห็ดผึ้งหวานต่อเนื่องแล้วจ้ะนี่แต่ก็สิดอกบ่ใหญ่คือเพิ่นเด้อค่ะแต่ว่าก็แซ่บคือกันจ้ะแม่มดจ้าเดินบ้าน <laughs> เห็ดแม่มดแต่ว่ารู้สึกว่าดอกเพิ่นบ่ค่อยใหญ่ว่ารอบนี้อยู่เดินบ้านฝนบ่ตกคือใดเธอก็จังออกซ่าบ่ใหญ่จักเที่ยอ้าวนี่ค่ะนี่ดอกนึงยังไม่ใหญ่เลยเอาไว้นี่แหละเล็กเกินเนี่ยค่ะพี่น้องเห็ดเกือบมันเหยียบดอกนี่ค่ะนี่อีกดอกนึงนี่คือเห็ดผึ้งหวานดอกสีม่วงเห็ดโปรดเจ้าของค่ะพี่น้องนี่ค่ะถ่ายรูปก่อนหน่อยนึงแล้วก็นี่อีกอุ้ยอันนี้โดนกินหรือว่าโดนอะไรไม่รู้จะหายไปเดี๋ยวค่ะสิพามาเบิ่งกลุ่มนี้พี่น้องจ้ามันเหยียบเบิ้งนี่ค่ะเบิ้ง <laughs> โอ้ยดูค่ะดูป๊าดพี่น้องนู่นอีกดอกนึงนี่เพิ่งเห็นเด้อค่ะเออนี่อีกดอกนึงใกล้ๆกันนี่แหละค่ะค่ะเห็ดที่มีใบไม้ปิดเพิ่นก็จะดีแบบนี้แหละค่ะพี่น้องจ้าเห็นปะดีสุดยอดเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะดอกน้อยเพิ่นอุ้ยดอกเล็กนิดเอาได้แล้วมาค่ะพี่น้องเก็บเลยค่ะอือหือโหพี่น้องเนี่ยแซ่บเด้อพี่น้องเขาบอกว่าเห็ดตัวเนี้ยแซ่บค่ะอุ้ยนี่อีกดอกนึงค่ะห่างกันมาอืมมีใบไม้ปิดดีจังสิล่ะค่ะดอกเห็ดเพิ่นจะสวย สมบูรณ์ดีโอ๊ยเจอดอกนี้เสร็จ แล้วก็มาเจออีกดอกนึงค่ะนี่ใกล้กันนี่ค่ะอุ้ยสองดอกค่ะเห็นปะนี่อีกดอกนึงอืมนี่ดอกนึงโอ้ยค่ะอยู่ใต้ใบไม้พี่น้องเขาจะบ่เคลียร์เด้อค่ะพี่น้องเคลียร์เราเดี๋ยวไปรบกวนเชื้อเพิ่นพี่น้อง เห็ด <laughs> ผึ้งหวานนี่ค่ะสองดอกเลยค่ะนี่โหยสวยๆเลยค่ะผุนเก็บเห็ดผึ้งตัวนั้นอยู่พุ่นจ้ะเดี๋ยวนี้อีกตัวนึงเดี๋ยวนี้ดอกนึงสองดอกแดะนี่ตัวโกลเด้นโอ้ยดอกนี่พี่น้อง <laughs> ดูนี่ค่ะใบไม้ปิดไว้โอ้ยสะใจมานี่ดอกสวยมากนี่นี่ค่ะอืมเดี๋ยวนี้เห็ดกอพี่น้องเห็ดกอจ้ะเห็ดกอเบิ่งเห็ดกอขาวเลยพี่น้องดอกงามงามและนี่โผล่ขึ้นมาแบบนี้โอ้โหอ่อนซอนเดและก็นี่โอ้โหพี่น้องอยู่ใต้ใบไม้ยังบ่โผล่แล้วก็หันมาเรื่อยๆอู้นี่อีกนี่ดอกน้อยเพิ่น <laughs> ที่จริงจะไปเก็บดอกพุ่นจ้ะก้มลงเอ้าเกือบมันเหยียบค่ะมีดอกเล็กด้วยเบิ่งค่ะดอกนั่นค่ะพี่น้องดูค่ะโอ้ยงามคักงามแน่โอ้ยน้องค่ะนี่ขาดูขานี่นี่ค่ะขาสุดยอดมากโอ้ยสะอ่อนแบบพี่น้องจ้าดูดูค่ะเห็ดมาค่ะทำการตัดขาเห็ดก่อนดูค่ะพี่น้องอ่อนซ้อนน้ำบ่จ้ะตานายอู้พี่น้องจ้ะออกอยู่ใส่ดินี่ค่ะอยู่บ้านนี่แหละค่ะพี่น้องจ้านี่เดี๋ยวขอตัดขาดินตัดขี้ดินออกกันเด้อจ้ะเด้อค่ะพี่น้องโอ้ยสะอ่อนเห็ดมือนี้เด้พี่น้องจ้างามคักงามแน่จ้าสะอ่อนน้ำบ่พี่น้องไปต่อจ้ะเห็ดพึ่งเข้าดอกนี่ <laughs> คือหัวยาวเท่าล่ะอุ้ยนี่อะไรดูสิโอ้ยเห็ดแม่มดอันนี้คล้ายๆเห็ดแม่มดหรือว่าเห็ดตับเต่ามากกว่าจ้ะเจอแล้วพี่น้องมาส่องแล้วส่องอีกอยู่เมื่อวานนี่เห็นไปสองดอกค่ะพอดีใบไม้เพิ่นหนาค่ะตรงนี้ นี่ค่ะเห็ดผึ้งหวาน อยู่ตรงบันไดเนี่ยค่ะ <laughs> ดอกน้อยๆตรงนี้ หมู่บ้านเก็บไปสองดอกค่ะพี่น้อง ตอนนี้มันอยู่ใต้ใบไม้ค่ะแนมบ่เห็น ตัวนี้เป็นเห็ดผึ้งขมจ้ะบ่เอาจ้ะ บ่ทันได้เก็บค่ะเห็ดผึ้งขมบ่มีหม่องเก็บ อุ้ยเก็บมันเหยียบพี่น้องค่ะนี่อีกดอกนึง ดอกกำลังนะคะเพิ่นกำลังออกอะค่ะ พี่น้องมันก็เลยบ่อยากเคลียร์เพิ่นเด้อค่ะ เดี๋ยวให้เพิ่นโผล่ขึ้นมาเอง แต่ว่าถ้าดอกเล็กเพิ่นโผล่มันก็สิบ่ใหญ่เนาะพี่น้อง ดอกบ่ค่อยจะใหญ่ปานใดจ้ะ ปกติออกหลายอยู่จ้ะปีที่แล้ว บางนี่ โอเคจ้ะพี่น้องคลิปนี้ก็จะฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องจ้า เก็บเห็ดอยู่เดินบ้านนี่ล่ะค่ะพี่น้องบ่ได้ไปไกลดอกค่ะ ไปไกลบันไดนี่แหละ เจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ยาวแล้วฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าสวัสดีจ้า